กรดไหลย้อนนะคะ เกิดจากกล้ามเนื้อบริเวณหลอดอาหารที่เชื่อมกับกระเพาะอาหารนะคะทำงานผิดปกติ ไม่สามารถกั้นน้ำย่อยที่มาจากกระเพาะอาหารได้นะคะ มีอาการจุกเสียดบริเวณคอนะคะ แสบร้อนกลางหน้าอก หรือว่ามีอาการเปรี้ยวหรือว่าขมคอได้ค่ะ ในอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ อาหารหมักดอง เนื่องจากพวกนี้เนี่ยมันจะมีสร้างกรดสร้างแก๊สทำให้เพิ่มแรงดันทำให้หูรูดเนี่ยเกิดการขยายกว้างออกมานะคะทำให้มีน้ำย่อยเนี่ยขึ้นมาบริเวณหลอดอาหารได้ค่ะ พวกอย่างที่2นะคะก็จะเป็นชากาแฟ น้ำอัดลมนะคะ หรือว่าพวกเครื่องดื่มชูกำลัง มีคาเฟอีนที่ว่าไปกระตุ้นในการสร้างพวกกรดเพิ่มขึ้น อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นประเภทของพวกของทอดของมัน พวกนี้เนี่ยจะอยู่ในกระเพาะอาหารนาน ก็จะทำให้เกิดการหลั่งกรดที่มากขึ้น เพิ่มกรดไหลย้อนค่ะ โดยวิธีป้องกันการเกิดกรดไหลย้อนนะคะ ก็คือการเคี้ยวอาหารให้ละเอียด หลีกเลี่ยงการรับประทานครั้งละมากๆในครั้งเดียว เว้นช่วงระยะเวลา 3-4 ชั่วโมงหลังจากมื้ออาหารก่อนนอน เพื่อให้กระเพาะอาหารบีบอาหารไปสู่ลำไส้เล็กค่ะ